หนึ่ง ที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของ
วิสุทธิ์ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง
ด้วยการโมทนาบุญขอขอบคุณแม่ พระประกอบพิธี องค์การบริหารส่วนตำบลต้นตาล ท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงาน
ที่ดีงาม เสริม ความสามัคคีของคนทั่วไปหรือนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่ได้มา
บอกจากใจเลยครับ หลังจากได้ พระคริสต์กับพุทธมัน
ประเพณีการ
อันนั้นมีไม้แต่อันนี้มีไม้เป็นพัน
เอาไปฝากคุณนายสักใบไหมครับครับ ท่านจะมองลึกครับ
สวรรค์เนี่ย5 ดาว แน่นอน
เป็นภูมิปัญญาของ ที่ทำกันมาได้ก็ฝรั่งเวลาสั่งเขาบอกเขาอยาก
ยกมือ
ของเรามีคนถ่ายเลย
ไม่ลงอ่ะ
สเก็ตข่าวแล้วท่าน
มรสุมเข้าครับท่านเลย
ยังไม่เห็นหมูเลยไปไหน
ท่านนั่งมองให้ลึก
ทำไม
ณตอนนี้ไม่มีค่ะ
หมูไปสวรรค์แล้ว เพราะหมูไปสวรรค์
ท่านลองเจอต้นตาลเข้าไปท่านจะหนาวอ่ะหมูสวรรค์จริงๆ
หมูสวรรค์จริงๆเลยเนี่ย
เป็นสเก็ตข่าวเลย
แต่ของดี5 ดาวนะ
ตอนนี้อยากทานต้องสั่งจอง
ต้องสั่งจองทำไม่ทันครับ
ทำไม่ทันเลย
ใช่ครับท่าน
ขายดีมากเลยค่ะ
วันนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
วันนี้ต้องราคาไม่ได้เมื่อไหร่
ประมาณปีหน้าครับ
ปีหน้า
เป็นไงครับท่าน เป็นไงครับ
มีที่เดียว
โออิชิ
โออิชิ3แล้วนะครับท่าน
ไม่น่าตักกันเลย
จะมี4ครับ
ไม่